ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อคุณติสแค่ไหนนะคะสำหรับหนุ่มสาว artist ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็บอกได้เลยว่าเราจะมาดูกันนะคะว่าคุณมีความเป็น artist แค่ไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกแต่ละกอง ขอให้เข้ามาแล้วก็ทำสมาธินะคะ เลือกกองไพ่แต่ละกองตุ๊กตาแต่ละตัวว่าเขาจะบอกว่าคุณนั้นมีความเป็นศิลปิน artist มากน้อยแค่ไหน มีความอินดี้จัดหนักจัดเต็มหรือเปล่านะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งมันเป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป ขอให้ดูเพื่อเป็นอรรถรส และก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจ หรือแม้แต่อะไรที่อยากจะให้ทำเป็นหัวข้อของ pick a card ในครั้งหน้าก็สามารถบอกกันมาได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนวันนี้ใครที่รู้สึกว่าคุณนั้นมีความติสต์อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมากมันจะน้อยกว่าคนทั่วไปแค่ไหนหรือเปล่านะคะ ก็สามารถเข้ามาดูเพื่อเป็นอรรถรสในการ guideline ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่เลือกกองไพ่ได้แล้ว กดไปดูลิงก์ด้านล่างได้เลย เราจะทำลิงก์เอาไว้ให้นะคะ จู่ๆก็พูดติดอะไรขึ้นมาเนี่ยโอเค เอาเป็นว่าใครที่เลือกไพ่ได้แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าคุณมีความเป็นศิลปิน artist มากน้อยแค่ไหนไปดูกันเลยจ้า สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่1นะคะสำหรับหัวข้อคุณติสแค่ไหนนะคะสำหรับกองนี้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างจะสูงนะคะ รู้จักการแบบอยู่กับปัญหาหรือว่าการปรับตัวเข้ากับปัญหาได้นะคะ เป็นคนมองการไกลใช้ชีวิตมันมีแบบมี pattern มีแบบแผน ไม่ได้ค่อยจะนอกลู่นอกทางอะไรมากมายสำหรับชีวิตโดยรวมนะ แต่ในใจของคุณนะเรียกร้องหาอิสรภาพ หาความ freedom นะคะ หาอะไรที่มันผ่อนคลายอะไรประมาณนั้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตคุณนะค่อนข้างจะมีความเครียดความวิตกกังวล มีความแบบ ห่วงๆอะไรประมาณนี้อยู่ค่อนข้างจะเยอะ บางทีคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเลือกไม่ค่อยได้นะ มันมีอะไรที่มันดูอึดอัดใจ ดูแล้วเหมือนอยากจะไปทำอย่างอื่น แต่มันก็มีภาระที่แบกไว้แล้วคุณจะต้องรักษามาตรฐานอยู่ในที่แห่งนี้ค่ะ เหมือนอยากจะไปไหนก็ไปไม่ได้ จะทำอะไรตามใจตัวเองก็ทำไม่ได้ คุณค่อนข้างจะคิดเยอะนะ เครียดวิตกกังวลมากหรือเปล่า คนกองนี้นอนไม่ค่อยหลับหรือเปล่าคะ แล้วก็ในใจคุณน่ะค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความเที่ยงธรรม มีความรับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้คุณน่ะเป็น artist ในชีวิตจริงไม่ได้นะคะ เรียกได้ว่าคนกองนี้ไม่มีความติสในเรื่องของความเป็นจริงเลย แต่ว่าใจคุณน่ะอยากจะติสหนักมากเลยนะคะ ใจฉันน่ะมันไปอิสระแล้วจ้า แต่ว่าชีวิตจริงอ่ะมันจะต้องอยู่ใน comfort zone อยู่ในการแบบรับผิดชอบภาระครอบครัวเพื่อนฝูง ชีวิตหน้าตาทางสังคมอะไรพวกนี้รวมทั้งคุณเองก็เป็นคนที่ crazy หรือว่าแคร์เรื่องของจริยธรรม หรือว่า กรอบประเพณีวัฒนธรรมทางสังคมมากๆอ่ะมันก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้ผูกขาคุณเอาไว้นะคะให้อยู่กับเสาแห่งการเป็นกรอบประเพณีมันก็เลยทำให้คุณนะหาความติสในชีวิตไม่ได้เลยจริงๆนะคะคนกองนี้ไม่ใช่ชาวติสนะคะแต่ว่าใจคุณนะเรียกร้องอยากจะเป็นอยู่นะยังไงก็ตามนะคะขอให้รีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะบางทีในชีวิตจริงอ่ะมันไม่ได้เหมือนเทพนิยายเสมอไปเพราะงั้นอะไรที่เราอ่ะสามารถที่จะหาความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับชีวิตเพื่อจะให้มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นอาจจะไม่ต้องไปติสจ๋าไปเที่ยวแบบอินดี้อะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่า เราสามารถทำความสุขในแต่ละวันได้เล็กๆน้อยๆคุณอาจจะลองแบบเลี้ยงกระบองเพชรต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับคนที่เขาแบบมีความอินดี้มีความติสมีความเซอร์ในหัวใจแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องไปแสดงออกทางการแต่งตัวอะไรพวกนี้ถ้าเกิดภาพลักษณ์ทางสังคมของคุณมันไม่ให้หรือว่าไม่เอื้อนะยังไงก็ตามนะคะคนกองนี้ก็ขอให้ผ่อนคลายบ้างนะคุณค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ซีเรียสมากเกินไปอาจจะไม่ต้องไปติสจ๋าในชีวิตจริงแต่ว่าเริ่มอะไรง่ายๆเล็กๆน้อยๆที่คุณรู้สึกสบายใจที่ได้ทำมันก็เพียงพอแล้วนะคะและก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะเราจะได้อัปเดตคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามก็รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจไว้ก่อนนะคะส่วนเรื่องความติสไม่ติสเนี่ยอาจจะดูกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของความเป็นไปได้ทางสังคมด้วยนะไม่จำเป็นจะต้องติสกันทุกคนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่2ในหัวข้อคุณติสแค่ไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสดใสร่าเริงน่ารักอินดี้แบบเด็กๆนะคะอยากจะทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตแบบมีความสุขสนุกสนานร่าเริงแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคำพูดคำจาที่ทำให้คนนะรู้สึกว่าคุณน่าเข้าหานะคะรวมทั้งคุณเองนะก็มีความแบบ เป็นที่รู้จักในเพื่อนฝูงสังคมคณะญาตินะค่อนข้างจะมองคุณในแง่ดีค่อนข้างจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความสดใสมีความสนุกสนานเวลาที่ได้พูดคุยได้ทำความรู้จักดูเป็นคนที่อบอุ่นเป็นกัลยาณมิตรนะดูเป็นคุณแม่อารมณ์แบบถ้าเป็นผู้ชายหรือว่าเป็น LGBT ก็จะมีความเป็นออร่าคนที่แบบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นอาจจะให้ความรู้หรือว่าให้คำแนะนำคนอื่นได้ดีนะคะรวมทั้งคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบทางหน้าที่การงานการใช้ชีวิต ฐานะหรือว่าการหาเงินหาทองดูแลตัวเองดูแลครอบครัวอะไรพวกนี้คุณค่อนข้างจะซีเรียสกับหน้าที่ที่คุณได้รับทางวัฒนธรรมนะอาจจะเป็นหน้าที่ของลูกที่ต้องกตัญญูหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูบุตรหรือว่าหน้าที่ของคนที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่คุณมีความรับผิดชอบอยู่ค่อนข้างจะสูงและคุณก็เหมือนกับว่า บางทีใจคุณลึกๆมันก็เป็นภาระนะ อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ย คุณเองก็อยากจะใช้ชีวิตแบบ freedom ตามจิตวิญญาณของคุณที่มันมีความเป็นเด็ก มีความอิสระ มีความแบบอยากจะทำอะไรก็ไป อารมณ์ศิลปินอะไรพวกเนี้ย มันก็มีอยู่ในใจแหละ แต่ว่านอกจากในกลุ่มเพื่อนในครอบครัวแล้วเนี่ยการแสดงออกทางสังคมภายนอกของคุณที่ต้องแบกรับภาระหน้าที่หรือว่าเรื่องที่คุณนั้นจะต้องจัดการกับปัญหาการเงินการงานอะไรสารพัดของคุณน่ะ มันทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองได้ 100% มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังคงแบกรับภาระเหล่านี้อยู่เนี่ย คุณจะไม่สามารถเป็นอาร์ติสตัวแม่ตัวพ่อได้นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะ เราก็ต้องมองความเป็นจริงของโลกใบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จะติสแตกมากจนเกินไปมันก็ไม่ได้ เพราะงั้นก็เรียกได้ว่าคนกองนี้ค่ะอาจจะต้องปรับสมดุลนะ เพราะว่าคุณมีความติสอยู่ในหัวใจ แต่สภาวะภายนอกมันไม่ได้พร้อมจะให้คุณติสตามนะคะ ถึงยังไงก็ตามอะค่ะ เรียกได้ว่าคุณมี sense มีสไตล์ มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองแน่ๆนะสำหรับคนกองเนี้ย ก็เรียกว่าติสไปสัก 50% ได้เลยนะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กๆหรืออะไรพวกเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีความแบบ อินดี้ ฮิปสเตอร์ อะไรพวกเนี้ยออกมาแบบเต็ม 100% อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่าพอโตขึ้นแล้วสภาพสังคมมันบีบบังคับให้คุณนะอยู่ในระเบียบวินัย อยู่ในสภาวะหน้าที่การงานอะไรพวกเนี้ยคุณก็ต้องลดทอนมันลงมาเนาะ เพราะงั้นก็ให้ไป 50-50 นะจ๊ะ ในช่วงวันไหนที่มันไม่ใช่วันทำงาน ไม่ใช่วันเรียนเนี่ย คุณก็จะเต็มที่กับชีวิต เต็มที่กับสังคม แต่ช่วงไหนที่เข้าสู่ กรอบของสังคมหรือหน้าที่การงานที่คุณต้องรับผิดชอบ คุณก็จะแต่งตัวตามมาตรฐานการงานนะ เรียกว่าเป็นคนปรับตัวเป็นเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ ก็หวังว่าจะไม่อินจนเกินไปนะ มันเป็นการดูดวงโดยรวม จะติสหรือไม่ติสนั้นสำคัญอยู่ที่ว่าคุณคิดยังไงและมีทัศนคติยังไงกับชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเช่นเคยนะคะ เราจะอยู่เป็นกัลยาณมิตรตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ และหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 สำหรับหัวข้อคุณติสแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะว่าคุณมีความเป็นศิลปินกันมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับคนกองนี้ โอ้คุณมีความเป็น passion นะคะ เป็นคนที่ทำอะไรตามจิตวิญญาณของตัวเองเรียกร้อง คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้คุณชอบอะไร คุณจะทำในสิ่งที่คุณหลงใหลเท่านั้น และคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการเริ่มต้นริเริ่มสร้างสรรค์ในสิ่งแปลกๆใหม่ๆ โอ้ขึ้นราชินีพระจันทร์มาพร้อมกับเด็กถ้วยนะ แถมสำทับไปด้วย ไพ่แห่งความรักนะคะ The Lover นะ บอกได้เลยว่ากองนี้นะจ๊ะ artist ตัวพ่อตัวแม่เลยละจ้ะ ไม่ต้องถามเลยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มี sense เรื่องของการ จับอะไรเล็กๆน้อยๆมา mix and match นะคะ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การมีไอเดีย คุณมีเซนส์น่ะ คุณมี2ดาบอ่ะ คุณเป็นคนที่มีในเรื่องของจิตวิญญาณนะ คุณอาจจะมีลางสังหรณ์หรืออะไรบางอย่างในการรู้ว่าจะต้องจัดการยังไงกับสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้มันพลิกแพลงให้มันแก้ไขปัญหาไปได้อ่ะ ไม่ใช่คนที่แบบคนธรรมดาจะคิดได้สำหรับสิ่งที่คุณคิดนะ มันเป็นอะไรที่เหนือธรรมชาติ <laughs> เหนือคนทั่วไปนะคะ มีความแบบเป็นติส เป็นคนที่แบบมีจิตวิญญาณของศิลปิน มีคนรายล้อม มีคนให้ความรู้สึกแบบเหมือนชื่นชมคุณในสิ่งที่คุณมีเหล่านี้นะ เหมือนเขาอะเห็น ความสามารถของคุณเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญคุณเป็นคนที่แบบฉันอยากจะทำฉันก็จะทำฉันอยากจะให้ฉันก็จะให้ฉันไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์เรื่องเงินฉันต้องการจะสื่อสารถึงสิ่งที่ฉันนั้นอยากจะทำออกไปนะคะเป็นไพ่6เหรียญที่อารมณ์แบบว่าให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็ให้แบบที่ไม่ได้สนใจอะไรบนโลกใบนี้ว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการหรือว่าอะไรยังไงนะฉันอยากจะทำคือทำเลยไม่แคร์โอเค แล้วก็มีไพ่9เหรียญนะคะ9เหรียญเนี่ยมันเป็นจิตวิญญาณของความ อิสระในตัวความสมบูรณ์ความสุขความแบบ อารมณ์เหมือน artist ศิลปินคนโสดคนที่แบบไม่แคร์ใครจะมีคู่ไม่มีคู่ฉันไม่สน no สน no care นะจ๊ะจะมีก็มีไปจ้ะฉันขอมีความสุขส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเป็นคนที่มีความเซอร์ความติสมีจิตวิญญาณของตัวพ่อตัวแม่สิงอยู่ในตัวนะคะ เรียกได้ว่า 100% เลยละกันนะยกให้หมดเลยนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยบางคนอาจจะจบศิลปะหรือว่าจะเรียนเกี่ยวกับพวกด้านการออกแบบอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องลดความแบบติดความเซอร์ลงมานิดนึงนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบคล้องจองกันมากเลยว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้แคร์ในเรื่องของความเป็นไปของคนอื่นหรืออะไรพวกเนี้ย แต่ส่วนตัวคุณนะอาจจะรับรู้ว่าเนี่ยสิ่งที่ฉันทำไปมันมีความหมายนะแล้วมันเป็นสิ่งที่ฉันน่ะรู้สึกว่ามันดีและมีคุณค่าฉันไม่ผิดฉันทำได้ฉันถูกแต่บางครั้งก็คือแบบว่าอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการรับฟังคนอื่นเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะสำหรับคนกองนี้เพราะว่าคุณอาจจะฟังเสียงหัวใจของตัวเองได้ชัดแล้วก็แข็งแกร่งมากแต่ว่าบางทีเสียงภายนอกคุณไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่เพราะงั้นอาจจะต้องลดในเรื่องของความมีอีโก้มีอัตตาลงมานิดนึงเพื่อที่จะฟังเสียงคนอื่นบ้างอาจจะไม่ต้องทำตามเขาซะหมดนะเพียงแค่รับฟังแล้วก็ยอมรับว่ามันเป็นเสียงส่วนหนึ่งที่เขาเองก็มองในมุมที่ต่างจากเราเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อย่าอินมากจนเกินไปนะเพราะว่านี่เป็นการดูดวงโดยรวมแล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมทั้งพูดคุยคอมเมนต์กันมาได้นะคะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองไพ่กองที่ 4 สำหรับหัวข้อ Pick a card คุณติสแค่ไหนนะคะสำหรับคนกองนี้เรามาดูกันนะว่าคุณมีจิตวิญญาณของศิลปินบ้างหรือเปล่า คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความหลงใหลนะคะมีไฟเสน่หาอะไรที่คุณชอบคุณก็จะทำอะไรที่คุณชื่นชอบและหลงใหลคุณจะทำมันได้ดีมากๆนะแล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีความอินดี้ในตัวสูงนะคะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะบ่อยบางทีวันหนึ่งดีวันหนึ่งร้ายอะไรอย่างเงี้ยคนเดาใจคุณไม่ค่อยจะถูกหรอกคุณเป็นคนที่มีความแบบ มีความ เรียกได้ว่ามี ความดื้ออยู่ในตัวมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่คุณเชื่อและคุณจะไม่ฟังคนในสิ่งที่คุณน่ะเชื่อแล้วว่ามันถูกต้องนะคะดีที่สุดสำหรับฉันแล้วพอนะจบกันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยรวมทั้งคุณมีความมี sixth sense มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างนะสำหรับไพ่ The Moon นะคะขึ้นกับJudgment เลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่มีอาจจะมีคนคอย guideline คุณอยู่อ่ะอาจจะเป็นเทวดาประจำตัวหรือว่า sense ลางสังหรณ์อะไรประมาณเนี้ยทำให้คุณรู้เรื่องราวล่วงหน้าหรือว่ารู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงกับชีวิตรู้ว่าจะต้องดำรงชีวิตไปทางไหนเพื่ออยู่รอดได้นะคะและที่สำคัญคุณอาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆเสมออาจจะถูกหวยรวยเบอร์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเพราะว่ามีเด็กเหรียญขึ้นมาด้วยแล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบชื่นชอบอะไรคือชอบแบบความสำราญใจความสุขความสบายใจคุณไม่ค่อยชอบอะไรที่มัน toxic อะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันลบๆคุณค่อนข้างจะเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็ขี้เหงานะคะบางทีก็ ชอบเปลี่ยนงานอดิเรกหรือว่าเปลี่ยนอะไรที่มัน เป็นจุดสนใจของคุณนะคะเหมือนคุณสนใจเรื่องนี้อยู่คุณก็จะทำประมาณนึงแล้วพอสำเร็จ Mission Complete เสร็จแล้วคุณก็เปลี่ยนไปทำอีกอย่างนึงเพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณนั้นไม่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อจนเกินไปหรือแม้แต่บางทีในเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะคะคนนี้อาจจะมีความเป็นคนเจ้าเสน่ห์เจ้าชู้หรือว่าช่างเลือกอยู่พอสมควรเพราะงั้นนะคะสำหรับคนกองนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าติสเนี่ยก็ 90% นะคะเพราะว่าคุณนะค่อนข้างจะมีความอินดี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความแบบชื่นชอบอะไรก็ทำเลยสนใจอะไรก็จัดเลยนะจ๊ะณตรงนั้นไม่ต้องมารอให้ใครบอกให้ใครสั่งก็เรียกว่ารู้จักตัวของตัวเองรู้จักว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็ทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องตลอดนะคะเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองสูงมากแล้วก็ไม่มีการแบบนั่งสับสนสงสัยอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำเลยเพราะว่าคุณน่ะจะทำเฉพาะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณเท่านั้นจริงๆนะก็ถือว่าเป็น artist ตัวพ่อตัวแม่ที่มีความแบบเซอร์ในหัวใจมีจิตวิญญาณของตัวเองที่ชัดเจนพอสมควรนะจ๊ะและยังไงก็ตามแต่นะนี่ก็เป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะคะและก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจด้วยเช่นเดียวกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ